สวัสดีครับ ผมดรแดงนะครับ ดรแดง ภัทรกรินทร์ฉายา คนทำมาหากิน คนสู้ชีวิต คนคลองตำหรุ คนเลือดน้ำเค็ม คนชลบุรี นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน ขายข้าวขาหมู ต้มเลือดหมู อาหารตามสั่ง และมีผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับ ผลิตภัณฑ์โอท็อปจากทั่วทุกภาคของประเทศไทยจำหน่าย ในราคาถูกและประหยัดเพื่อนๆ ผ่านมาแถวชลบุรีนะครับ ร้านผมอยู่ เลยสะพานลอย ทางแยกเข้าวัดบุญญราศีนะครับ ติดปั๊มแก๊ส แอล พี จี World World Gas มาหน่อยเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะมาชลบุรี อย่าลืมแวะหาดรแดง คนสู้ชีวิต คนทำมาหากิน คนคลองตำหรุเลือดน้ำเค็มชลบุรี ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ